อันนี้เรียกว่าบุญ
เนสเล่บูสต์สูตร2 โปร
บุญมาพร้อมกับรอยยิ้ม นะและที่สำคัญวันนี้เป็นบุญใหญ่ของพี่น้องบ้านเปาะนะครับ ดังนั้นในโอกาสนี้เป็นการต้อนรับ ตามประเพณีอีกครั้งหนึ่งเชิญคุณพี่ปั้มได้นำ ผู้ใหญ่บ้านเฮามอบ ผ้าขาวม้าให้กับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดยโสธรครับ มาถึงแล้วพอดีนะครับ ผ้าขาวม้ามาเลยนะผู้เฒ่าผู้แก่มอบตรงนี้เลยนะครับ นี่คนรู้ ความเคารพแด่พระเดชพระคุณ พระเทพวงศาจารย์เจ้าจังหวัดยโสธรผู้เป็นประธานสงฆ์ แห่งการประกอบพิธียกช่อฟ้า ศาลาการเรียนวัดบ้านเปาะแห่งนี้ขึ้นพระเดชพระคุณเมตตาธรรมนะครับ เป็นประธานพิธีในครั้งนี้ดังนั้นก็ ในโอกาสนี้ ของอันมงคลพึงต้อนรับของอันมงคลพึงให้เพื่อเป็นที่รำลึกว่าครั้งหนึ่งวันที่ 16 เมษายน 2566 บุญนำพา วาสนานำช่วยนะครับท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรท่านสุวัฒน์เข็มเพชรท่านวิชุดาเข็มเพชรนะครับพร้อมทั้งคณะจากจังหวัดไม่ว่าจะเป็นท่านลำแพนบุญทวีผู้ช่วยป้องกันจังหวัดท่านปลัดปิยดาบุญทวีเลขานุการรองผู้ว่าการจังหวัดยโสธรท่านพี่ประยุทธ์บุญทวีป้องกันองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีนะครับต่อถึงท่าน อานนท์ศรีมตะแทนผู้บริการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดยโสธรได้มาร่วมแห่งใบบุญและที่สำคัญนะครับผู้นำในท้อง มีเป็นใบบุญที่ต่อเนื่องกันและกันครับ และโอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการจังหวัดยโสธรนะครับได้ให้ความ เมตตาถ่ายภาพ เป็น อนุสรณ์ว่าฮอดแล้วเด้อบ้านเปาะชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัต วิถีกับสร้างความดีให้เกิดขึ้น หลังจากที่ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดยโสธรได้ ถ่ายภาพเป็นอนุสรณ์แห่งการร่วมบุญในวันนี้แล้วท่าน ก็จะได้ ขึ้นสู่ อุโบสถนะครับเพื่อที่จะได้กราบนมัสการพระพุทธปฏิมาพร้อมทั้งคารวะพระพุทธรูปโบราณอันเป็นพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดค้อวังแห่งนี้และจากนั้นท่านก็ลงมาจากอุโบสถเพื่อที่จะไปกราบนมัสการรูปหล่อ หลวงปู่พระมหาแปงภายในมณฑปและก็เข้าสู่ใน เพลาข้างหน้านะครับและห่วงนี้ก็ใครขออนุญาตใช้เสียงนี้ นิมนต์พระสงฆ์ ที่จะเจริญชัยมงคลคาถา ประจำยังอาสน์สงฆ์นะครับอันประกอบด้วยหนึ่งพระครูสุขันธวนาภิบาลด็อกเตอร์เจ้าคณะตำบลเข้าวังน้ำอ้อมเขตหนึ่งวัดป่าลำดวนสองพระครูศรีปุญญาภิรักษ์รองเจ้าคณะอำเภอเลิงนกทาวัดศรีแก้วสามพระครูมานิตบุญยสารวัดคนเมืองสี่พิการทำนองสัญญโมวัดบ้านแค
สูงยิ่ง ค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยว ย่อมพีกระมวลพรกับสิไปถ่ายน้ำ
ครับอานิสงส์เคยมีครับยกช่อฟ้าเสร็จได้เป็นผู้ว่าเลยนะครับ <laughs> สาธุปรบมือดังๆให้ท่านรองสุวัสดิ์เข็มเพชรได้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดไปไม่เลยครับพี่น้อง พ่อผอ.สามมันเป็นผอ.อนุบาลยโสธรนั่นมัน